สวัสดีครับกลับมาอยู่กันนะครับกับรายการรู้ทันไอทีมาเรียนรู้ทันไอทีกันง่ายๆที่บ้านท่านครับพบกันนะครับในทีวีดิจิทัลช่อง 11 และทางออนไลน์ไลฟ์ NBT ภาคกลาง NBT กาญจนบุรี แล้วก็อ.เกรียงรีวิวครับจะมีเรื่องราวสาระดีๆที่น่ารู้และควรรู้เอามาคุยฟังกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตอนนี้แน่นอนครับมีคนถามผมมาเยอะในเรื่องการสอบพนักงานราชการย้ำผมไม่เคยสอบขนาดนั้นแต่ผมมีข้อมูลเอามารวมผมจึงอยากให้เข้าใจว่าโอ้ราชการของราชการมันจะใกล้เคียงกันตำแหน่งเดียวกันจะสอบใกล้เคียงกันเลยและเมื่อคุณมีแบบนี้แล้วคุณต่อยอดได้คุณจะถึงฝั่งถึงราชการหรือเติบโตได้อย่างมากมายย้ำครับผมกรมเราใจดีมากที่ให้ตำแหน่งนั้นไปรับทุกวุฒิหลายคนไม่เกี่ยวกับนักสื่อสารไม่เกี่ยวกับเรื่องนิเทศไม่เกี่ยวเลยแต่ก็เก่งสุดท้ายกลายเป็นผู้ประกาศที่ยิ่งใหญ่คนรู้จักมากมายช่วยคนได้มากมายผมจึงอยากบอกจริงๆนะครับอย่างที่ผมย้ำถ้าคุณเรียนตรงไปต่อดีงามใครที่ยังไม่ใช่ถึงเรียนมาแล้วไม่ใช่ทางชอบพูดชอบคุยชอบนำเสนอ นักประชาสัมพันธ์หรือตำแหน่งอื่นที่จำเป็นนักจัดการนักทรัพยากรจำเป็นมากมายตำแหน่งหลักคือในสายวิชาการคือนักศึกษามวลชนนักประชาสัมพันธ์รับเยอะมากมายรวมถึงนายช่างไฟฟ้าธุรการก็เช่นกันครับใครที่มีภาคกไปให้สุดไปราชการครับใครที่มีภาคกครับย้ำพนักงานราชการก็ไม่ขี้เหร่มีโอกาสเติบโตเงินเดือนตัน 30,000 เกือบ 40,000 แล้วนะครับ แต่ย้ำครับถ้าทำเต็มที่แล้วกพไม่ได้พนักงานราชการตอบโจทย์ครับแต่ถ้าเกิดคุณมีกพแล้วเชื่อเถอะครับถ้าคุณสอบพนักงานราชการได้ราชการก็แค่เอื้อมมือนิดเดียวก็ถึงเพราะมันเหมือนกันจริงๆครับนี่แหละครับคือข้อมูลที่อยากมาส่งต่อมีคนถามมาเยอะเลยมาเล่าให้ฟังครับเดี๋ยวไปเริ่มเลยนะครับ รู้ทันไอทีตอนที่61แล้วครับสอบปฏิบัติพนักงานราชการกรมประชาสัมพันธ์68ย้ำครับที่ตั้งขึ้นว่าปฏิบัติเพราะบางคนยังงงว่ามีปฏิบัติด้วยเหรอมันจะมีเฉพาะแค่อะไรเดี๋ยวมาดูกันแฮชแท็กพนักงานราชการแฮชแท็กข้อสอบแฮชแท็กกรมประชาสัมพันธ์68ใส่ปี68ไว้ว่าอันนี้คือปี68นะครับเราสอบทั้งพนักงานและราชการเลยเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นราชการแล้ว หลักการที่เข้าใจครับการสอบพนักงานราชการรอบนี้ครับเป็นการสอบรวมทั้งประเทศในกรมประชาสัมพันธ์เป็นครั้งแรกครับปกติแล้วจะสอบแยกนะครับครั้งนี้ครั้งแรกครับ ให้เลือกตำแหน่งที่สอบ และที่ปฏิบัติงานในการสมัครเลยนะครับ และก็มีสอบข้อเขียนในทุกอันอยู่แล้ว และสัมภาษณ์ครับแต่ในเฉพาะตำแหน่งนักสื่อสารมวลชน ดุริยางคศิลปิน และคีตศิลปิน ต้องสอบปฏิบัติด้วยเห็นไหมครับมันเป็นแบบนี้มานานแล้วนะ และเชื่อว่าจะเป็นรูปแบบนี้ตลอดไปและจะมีโอกาสสอบทุก 2-3 ปีรอบนี้ใครตกข้อเขียนรอบหน้าเอาไว้ได้ครับอย่าลืมนะผมอยากส่งข้อมูลให้ทุกคนทำและให้ถึงฝั่ง อยากให้ทุกคนเข้าใจและเตรียมตัวโอกาสมาคุณจะคว้าได้จริงๆนะครับ ย้ำที่ผมบอกครับเริ่มต้นไปดูกันก่อนครับ ที่ต้องให้เข้าใจที่ผมบอกนะครับอย่าลืมครับ Job PRD Thailand Job ซึ่ง search ใน Google ก็คือ PRD Job ก็ขึ้นแล้วนะครับ พนักงานราชการ68ครับแน่นอนอันแรกคือข้างล่างคือการสอบคือการข้อปฏิบัติอันที่2คือคำที่ประกาศว่าใครผ่านรายชื่อบ้างไล่ดูนะครับในเว็บยังมีข้อมูลเก่าๆลองอ่านดูได้นะแต่อย่างที่บอกพอถึงเวลาจะลบไปเรื่อยๆอย่าลืมโหลดเก็บไว้ในคอมในเครื่องไว้ดูไว้ย้อนหลังจะได้ ข้อมูลอดีตทำให้เราเข้าใจภาพรวมและเราจะต่อยอดได้มากมายนั่นเองนะครับผมเลยเอาให้ดูนะครับพนักงานราชการ68ครับไปเปิดให้ดูกันว่าตำแหน่งมีอะไรเห็นไหมครับที่ผมบอกแล้ว มีเจ้าพนักงาน1อัตรารวมทั้งหมด39 อัตราโหเยอะจังแต่ที่เยอะสุดคือนักศึกษามวลชนด้านทั่วไปไงครับผมถึงกล้าพูดไงว่านักศึกษามวลชนรับเยอะมากมายถ้าเป็นแท่งทั่วไปก็ปวสในช่างไฟฟ้าเยอะสุดเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกนักประชาสัมพันธ์ของผมก็เยอะ3คนแต่ อย่างที่ผมพูดครับส่วนกลางส่วนมากเป็นนักศึกษามวลชนส่วนภูมิภาคบางครั้งเป็นนักประชาสัมพันธ์ย้ำผมอยากเข้าใจนะครับว่างหรือไม่ว่างมันเป็นที่หลายคนสอบพนักงานราชการได้ก็สอบราชการได้ตำแหน่งเลยว่างคนที่ขึ้นบัญชีก็มีโอกาสเห็นไหมครับผมถึงย้ำไงจงทำให้เต็มที่และคุณจะเข้าใจย้ำที่ผมพูดนะครับอย่าลืมมันจะเป็นการสอบส่วนกลางและเป็นบรรจุตามที่ต่างๆตามที่เราเลือกไว้ต้องวางแผนให้ดีนะครับย้ำตรงนี้ครับผม ย้ำที่ผมพูดนะครับ39อัตรานี้ก็เรียบร้อยแต่ว่าจะเรียกเยอะกว่านี้ไหมให้เข้าใจว่าเรียกเยอะกว่านี้แต่ไม่มากขนาดนั้นย้ำครับผมเอาตัวอย่างเลยนะ นักศึกษามวลชน11ท่านผมย้ำหลายคนที่สอบรอบนี้หลายคนก็สอบราชการได้ในต่อไปเขาก็จะออกจากพนักงานไปเป็นราชการตำแหน่งก็เรียกเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างเช่นเรียก11คนและมีคนที่สอบราชการได้หรือคนที่เคยเป็นพนักงานราชการสอบราชการได้ในรอบนี้ ผมจึงย้ำไงครับว่านักศึกษามวลชนเรียก20คน สวยๆ2ปีมีสิทธิ์30คนมีลุ้นแต่ถ้าเกิดเกินวันนี้โอกาสก็จะยากขึ้นแต่ถ้าเกิดใครหลายคนที่สอบราชการได้ตำแหน่งก็จะไหล ไปอีกนั่นเองนะครับ เข้าใจผมนะนี่แหละครับคือสิ่งที่อยากให้เข้าใจและโอกาสคุณจะมาแน่นอนอย่าเพิ่งเครียดนะครับว่าเลขที่ตัวเองไม่ถึงแน่นอนโอกาสยังมีขอให้อยู่ต้นๆเถอะแต่อย่าเพิ่งเรื่องนั้นเอาตัวเองให้ดีเตรียมตัวให้ดีผมจึงอยากส่งต่อวิธีการให้ดูนะครับ อย่างที่ผมย้ำครับที่ผมเขียนไว้แล้วมาไล่ฟังก็คือเราต้องเข้าใจว่า คนที่สอบผ่านพนักงานราชการอย่าลืมส่งเอกสารสำคัญต่างๆก่อนเพราะถ้าคุณไม่ส่งคุณไม่ได้สอบนะครับก่อนวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับเหลือเวลาอีกประมาณ10 กว่าวันนะครับวันนี้วันที่ 27 แล้วเหลืออีกประมาณ13ประมาณ 12 วันนะครับโดยประมาณต้องส่งเอกสารทุกคนนะครับไม่ใช่ต้องรอปฏิบัตินะ ทุกตำแหน่งเลยที่ผ่านมีประมาณกี่ร้อยคนล่ะต้องส่งเอกสารให้กจ กบทนะครับ ตอนนี้ตัวย่อเปลี่ยนใหม่ผมขออภัยสมัยก่อนคือกจนะครับอันนี้ผมอาจจะผิดนะครับ เราเลยต้องดูเอกสารต้องส่งครับมีคนถามเยอะเลยมาเล่าให้ฟังนะครับย้ำผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับผมแค่มาเล่าให้ฟังก็คือ หลักการที่ผมอยากบอกครับผมให้ผู้ผ่านนะครับ สอบเขียนทุกตำแหน่งนะครับให้เริ่มต้นเลยใบสมัครที่พิมพ์จากอินเทอร์เน็ตให้ติดรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกและไม่สวมแว่นตาดำถ่ายไว้ไม่เกิน1ปีขนาด 1.5 คูณ 2 นิ้วพร้อมทั้งลายมือชื่อในใบสมัครให้ครบถ้วนนะ 2. สำเนาปริญญาบัตร หรือสำเนาประกาศนียบัตรและสำเนา แสดงผลการศึกษานะครับทรานสคริปต์ แสดงตรงวุฒิโดยจะต้องสำเร็จการศึกษาและได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจอนุมัติในวันปิดรับสมัครคือ 29 เมษายน 2568 นะครับต้องจบก่อนใช่ไหมครับ จำนวน2ฉบับนะครับและในกรณีไม่สามารถนำเอกสารดังกล่าวมายื่นได้ให้นำหนังสือรับรองวุฒิที่สถานออกให้โดยระบุสาขาวิชาสำเร็จการศึกษาและวันที่ได้รับอนุมัติวุฒิการศึกษาซึ่งจะต้องอยู่ภายในกำหนดวันที่ปิดรับสมัครมายื่นแทนก็ได้เห็นไหมครับอ่านให้ละเอียดนะอย่าพลาดตรงนี้นะครับ 3. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านจำนวนอย่างละ1ฉบับ 4. สำเนาหลักฐานอื่นๆเช่นใบสำคัญการสมรสใบสำคัญการเปลี่ยนชื่อตัวชื่อสกุลและอีกมากมายนะครับ 5. หนังสือรับรองการผ่านงานถ้ามีเพื่อใช้ในการเพิ่ม เงินเดือนนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ในสำเนาเอกสารทุกฉบับให้ผู้สมัครเขียนรับรองสำเนาถูกต้องและลงรายชื่อกำกับไว้ด้วยพร้อมทั้งระบุเลขประจำตัวสอบกำกับไว้ที่มุม บนขวาของสำเนาเอกสารด้วยนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมย้ำนะครับหลักการตอนนี้คือการสอบข้อเขียนครับแต่เราต้องรอสอบปฏิบัติ ของ3ตำแหน่งแต่คนที่ยังไม่นั่นก็เตรียมตัวอ่านหนังสือให้ดีนะครับเตรียมความมูลให้พร้อมใครที่สอบราชการก็เตรียมให้ดีใครที่จะสอบ สัมภาษณ์เตรียมความรู้เตรียมข้อมูลทำแฟ้มไว้ใช้มันใช้ได้แน่นอนกรมผมกรมอื่นที่คุณสอบก็ใช้แน่นอนนั่นเองนะครับ ย้ำนะครับวันยังไม่ประกาศว่าไหนแต่คาดว่าต้องรอให้คนสอบปฏิบัติก่อนก็2อาทิตย์3อาทิตย์เต็มที่ผมว่าเดือนหนึ่งสวยๆที่คุณจะต้องได้สอบสัมภาษณ์นั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับให้เข้าใจตรงนี้นะครับเตรียมเอกสาร5ข้อให้เรียบร้อยคุณจะได้ไปสอบสัมภาษณ์กันต่อนะครับส่วนคนที่จะตอบปฏิบัติมาดูกันว่าสอบอะไรบ้างนะครับ ย้ำครับผมเล่าให้ฟังแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครับผม ตำแหน่งนักศึกษามวลชนดุริยางค์ศิลปินและคีตศิลปินต้องสอบปฏิบัติอีก100คะแนนและต้องทำให้ได้ผ่าน60คะแนนถึงได้สอบสัมภาษณ์พร้อมตำแหน่งอื่นนั่นเองนะครับ สำคัญไปดูข้อกำหนดสอบว่ามีอะไรบ้าง มันเขียนไว้แล้วอย่าพลาดนะครับเฮ้ยอะไรล่ะไม่รู้มันเขียนไว้ครับ แต่ผมย้ำครับ ถ้านักสื่อสารมวลชนปีที่แล้วรอบที่แล้ว 2 ปีที่แล้ว 3 ปีที่แล้ว ในอดีตมีสอบแค่เสียง แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เขามองว่าเรื่องการทำคลิปการทำ info ไหมการตัดต่อไหมเตรียมตัวให้ดี มีคะแนนช่วยย้ำครับ คนที่เด่นเสียงแต่ตัดคลิปไม่เป็นแย่ลง คนที่ไม่เก่งเสียงแต่ตัดคลิปเก่งคะแนนมาเห็นไหมชื่นชมขอบคุณขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับ กรรมการเลยครับ ที่มองเห็นภาพรวมจริงๆนะ ว่าคนเรื่องเสียงจำเป็นมาก เรื่องคลิปเรื่องกราฟิกก็จำเป็นมาก จึงอยากให้ทุกคนเป็น ให้ได้โอกาสมากมายเพราะกรมประชาสัมพันธ์มองเห็นความสำคัญและก็ราชการก็เชื่อว่าโอกาสจะใกล้เคียงกัน อยากให้คุณไปให้สุดครับ เสียงดีตัดเป็นคลิปเป็น ประเสริฐสุดๆ โอกาสมากมาย เสียงดีแต่ตัดไม่ได้ คุณก็เจ๋งนั่นแหละ แต่อย่างที่บอกเพิ่มนิดหนึ่งคุณจะมากขึ้นคะแนนคุณจะได้เยอะขึ้น เห็นไหมครับ คืออย่างที่ผมพูดนะ ใครที่เสียงไม่ดีเลย ฝึกเสียงให้ดีขึ้น เอาความเก่งที่เรื่องตัดคลิปการทำกราฟิกให้สูงขึ้นอีกมาโชว์ให้เขา เชื่อว่าอาจจะได้มือถือมาเครื่องหนึ่งแล้วมาตัด หรือทำคลิปหรือทำ info ให้ดูจริง ๆ มาโชว์กันครับ รับรอง100คะแนนได้สัก 80 บวก เห็นไหมครับ โอกาสคุณมากมาย ย้ำได้โชว์แน่นอน และพอสัมภาษณ์ครับ ใน100คะแนนเหมือนกัน คุณก็จะมีโอกาสโชว์ของมากมายเช่นกันนะครับ ย้ำตรงนี้นะครับ สอบปฏิบัติ100คะแนน มีสอบอะไรบ้างล่ะ ไปเริ่มต้นครับคำอธิบายมันมีไว้อยู่แล้วนะ บางคนพลาดเลยเอามาให้ดูนะครับ ย้ำครับผมของนักศึกษามวลชนก็คือสอบบัตร100คะแนน 1. ทดสอบเสียงด้วยวิธีการอ่านข่าวสารคดีบทความโดนแน่นอนครับ แต่ถ้าอย่างที่ผมบอก 3 ข้อเฉลี่ยข้อละ 30 กว่า 33 คะแนน มาลองดู 2. ทดสอบการผลิตชิ้นงานด้วยเครื่องมือสื่อสารเผยแพร่ผ่านสื่อใหม่เชื่อว่าเป็นมือถือนะครับทำคลิปทำ info ก็ว่ากันมา 33 คะแนน บุคลิกภาพอักขระวิธีความชัดเจนลีลาการนำเสนอและเสียงย้ำครับ ข้อ 1 ข้อ 3 จะเป็นลักษณะเกี่ยวกับเรื่องเสียงเกี่ยวกับเรื่องนำเสนอ เสียงเน้นข้อ 1 3 เกี่ยวกับการนำเสนอ ถ้าเสียงไม่ดีเราได้สัก 10 แต่เราได้นี่ 30 30 60 70 เกินไหมครับ ย้ำครับผม แต่ผมไม่เชื่อหรอกถ้าคุณนำเสนอดี ภาพลักษณ์ตัดต่อโอ้โหเทพ มันเกลี่ยกันได้ครับตามหลักการเนะผมเชื่อว่าโอกาสที่คลิปคุณ โอกาสที่ผลงานคุณจะโดนใจกรรมการ และทำให้คะแนนคุณ 70 บวก 80 บวก รวมกับข้อเขียนอีก100มาคะแนนมานั่นเองนะครับ ย้ำนะครับที่ผมพยายามบอกทุกคน อย่าลืมคลิปเอ่ย TikTok เอ่ยที่ทำไว้ทำให้เยอะฝึกพูดฝึกหน้ากล้องให้เรื่อยๆ มั่นใจและทำไป และเดี๋ยวผลงานที่คุณทำความมั่นใจที่ทำมา การเตรียมตัวที่ดีมา จะทำให้คุณชนะใจกรรมการได้จริง ๆ นะครับ ย้ำตรงนี้นะ ย้ำที่ผมบอกโอกาสตกอ่ะผมว่าน้อย ถ้าคุณเสียง คือบอกถ้าเราเตรียมตัวครับ ผมไม่เชื่อว่ากรรมการใช้ตกนะครับ และยิ่งถ้าคุณมีเรื่องคลิปอ่ะโหคนนี้เก่งว่าเฮ้ยเสียงไม่ดีแต่ไม่ไรน้องโหคนนี้ของเขาดี แล้วบุคลิกล่ะการนำเสนอล่ะโอ้ยอักขระรอเรืออาจจะไม่ชัดบ้าง แต่พูดได้นำเสียงมีพลังนำเสนอดี เชื่อเถอะครับว่าโอกาสคุณต้องมาคะแนนอย่างน้อยควร 70 บวกแน่นอน รวมกับข้อเขียน คุณควรอยู่อันดับต้นๆ กลางๆ และไม่ท้ายเกินไป แต่เหมือนที่ผมพยายามพูดครับ และสิ่งที่คุณทำมันจะเสริมจริงๆ ใครจะสอบในราชการก็ใกล้เคียงกัน อย่างที่ผมพยายามพูด อ่านให้ดี ดูข่าว ดูโหคนนี้ชอบจังอยากเป็นแบบนี้ ลองทำหน้ากระจกพูดไป ไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยทำคลิปอัด TikTok โพสไป มีคนมาคอมเมนต์มีอะไรมาตอบ เฮ้ยประเด็นนี้ดีว่ะ เราก็มาเล่า เรามาย่อย เราจะฝึกได้ทุกวัน ย้ำที่ผมพยายามบอกครับ ผมเชื่อในการฝึกฝน ยิ่งฝึกมากทำมาก คุณจะเชี่ยว คุณจะชาญ แล้วคุณจะทำได้อย่างอัตโนมัติ เจอคนคุณจะไม่กลัว คุณจะไม่สั่นนั่นแหละครับ คือการฝึกฝนอย่างหน้ากล้อง ฝึกการพูดต่อหน้าคน สุดท้ายอย่างที่ผมพูดครับ จะตำแหน่งไหนสุดท้ายกรมเราโอกาสต้องพูดหน้าคน โอกาสพิธีกร โอกาสเป็นพิธีกรมากมาย อยากให้ทุกคนไปให้สุดทำให้สุด สร้างงานมาเป็นในตัวเราทำให้ได้และส่งเสริมไปเรื่อยๆ สุดท้ายสิ่งที่คุณได้จะมากมายและที่สำคัญพอจะสอบจะขึ้น มันก็ต่อยอดอย่างมากมายนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับที่ผมพยายามพูด ที่ผมพยายามเล่า มันจะเห็นภาพของนักศึกษามวลชนเลยนะครับ แต่ผมย้ำนะ ถ้าเป็นอดีตนะครับ เป็นแค่เสียง แต่นี้มีเรื่องการทำงานและไม่คลิปก็ info แหละ และถ้าเกิดทำ info แล้วมาทำคลิปล่ะ โอ้ยสบายครับ เราทำคลิปตึ๊ดๆ info มาก่อนทำคลิปเล่า พากย์เสียง กัดบื้นหลัง TikTok CapCut ทำได้อยู่แล้ว ปุ๊บปุ๊บ5นาที2นาที ปกติเดี๋ยวนี้ข่าว1นาทีถึง2นาที เล่าไป นำเสนอไปเรื่องประเด็นรัฐบาล ประเด็นชายแดน ประเด็นที่คนอยากรู้ประเด็นอิหร่าน ประเด็นอเมริกาเล่ามา อธิบายฝึกฝนสรุปใจความใช้ ChatGPT ช่วยสรุปไหม โชว์ของให้เยอะว่านี่ครับ เราทำงานมาอย่างนี้ เรามาอย่างนี้ และสุดท้ายครับ เชื่อคะแนนเยอะ และพอไปสัมภาษณ์ล่ะ อีก100คะแนนรับรองว่าคลิป TikTok ที่คุณทำมีคนดูเป็นพันเป็นหมื่น ได้โอกาสนำเสนอแล้ว รับรองครับคะแนน100คะแนนตอนสัมภาษณ์ก็จะโดดขึ้นมาอีก ผมย้ำที่ผมบอกครับ ตอนสอบข้อเขียนได้สัก 70 สอบปฏิบัติ 70 สอบ สัมภาษณ์คุณได้8 90 เห็นไหมรวมแล้ว300คะแนนคุณจะได้เกือบ206 แต่ถ้าเกิดคุณปฏิบัติได้ 80 บวกล่ะ ข้อเขียน 80 บวกล่ะ แล้วปฏิบัติสัมภาษณ์อีก 90 กว่าล่ะ คุณจะเกือบ 280 คะแนนที่ 1 จะไปไหน เห็นไหมครับ คะแนนที่ 2 จะไปไหน อย่างที่ผมบอก แต่ที่ผมย้ำนะ ไม่ใช่เรื่องแค่สอบแค่นั้น มันยังมีผลในเรื่องของ การเอาทำงานอื่น การนำเสนองานอื่นด้วย ผมถึงย้ำไงว่า การทำคลิป การทำ คอนเทนต์ มันมีประโยชน์จริง มันคือการฝึกฝน ผมถึงย้ำกับกรมอื่นด้วยเช่นกันนะครับ คนอื่นตำแหน่งอื่นด้วย ถ้าคุณเก่งแต่คุณ present ไม่ได้ สัมภาษณ์คะแนนคุณ drop คุณแพ้หลายคน ผมเจอน้องหลายคนที่โอ้โหสอบข้อเขียนได้คะแนนดีอ่ะ แต่พอสอบสัมภาษณ์พลาดไปคะแนนโดนกดเหลือ 70 สุดท้ายกลายมาที่หลัง ย้ำครับ อย่าลืมนะ เราต้องฝึกครับ ไม่งั้นเขาจะมองว่าเราจงพยายามฝึก รู้เขาถามอะไรกรมต้องรู้ เขาถามอะไรให้มาก แล้วเราจะได้ present และถึงเวลาคะแนนเราได้ 90 บวก จะทำให้ผลที่เราพยายามมาตั้งแต่ก็เรียกว่าสอบ ข้อเขียน สอบปฏิบัติ สอบสัมภาษณ์ จะได้ส่งผลคะแนนคุณก็จะโดดอยู่ต้นๆนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับนักศึกษามวลชน ต่อมาที่ผมให้ดูก็คือลักษณะของ โอ้ผมไม่ได้เอามาของดนตรีครับผมไม่ได้เอามาให้นะ แต่อย่างที่บอกดนตรีก็คือการเล่นซอด้วง ก็จะมีการทดสอบดนตรี ถ้าเป็นการขับร้องก็มีการร้องเพลงอะไรตามสเต็ปซึ่งเหมือนเดิมของตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วผมเห็นเหมือนเดิมเลยไม่กล้าเอามาให้ดูนะ ย้ำดนตรีจะมีประมาณ 5-6 ท่านก็จะเป็นเฉพาะเลยแหละ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเก่งอยู่แล้ว เลยไม่กล้าเอามาพูดนะ แต่ที่เราเน้นคือนักศึกษามวลชน เพราะต้องการให้คุณเข้าใจและจะได้เตรียมตัวได้ ใครที่มีความฝันอยากเป็น ก็ถึงฝันนะครับ ย้ำที่ผมบอกนะศิลปินของกรมเราไม่ต้องมีกพก็สอบได้นะรอบที่แล้วก็มีคนสอบได้หลายคนเลย เห็นไหมถ้ามีศิลปินต้องไปแต่ต้องเรียนวุฒิที่เป็นศิลปินนะครับ โอเคครับ ย้ำครับจึงต้องเอาข้อมูลการตัดสินมาให้ดูก่อนเห็นไหมครับเขาบอกไว้แล้วว่า ผู้ที่จะถือว่าผู้สอบผ่านนะครับจะต้องผู้มีสิทธิ์เข้ารับการประเมินความรู้ความสามารถทักษะและสมรรถนะสอบสัมภาษณ์ คือจะต้องมีผู้สอบผ่านประเมินความรู้ความสามารถทักษะและสมรรถนะย้ำคือสอบข้อเขียนแหละคือความรู้ทั่วไปไม่น้อยกว่า 160 เห็นไหมครับ แล้วเขาจะเขียนเลยครับว่าจะต้องเป็นผู้สอบผ่านการประเมินความรู้ความสามารถทักษะและสมรรถนะสอบปฏิบัติไม่ต่ำกว่า 160 เช่นกันนะครับอย่าลืมนะการสอบปฏิบัติคุณต้องผ่านด้วยนะไม่งั้นที่ทำได้100คะแนนสมมติถ้าเขียนได้90 จะไม่ได้ใช้เลยนะครับ ต้องเตรียมให้ดีนะครับแต่ถ้าสอบเสียงล่ะโหน่ากลัวแต่นี่มีเสียงด้วยทำคลิปด้วยล่ะโอกาสที่เกิน70มันมีอยู่แล้วโอกาสที่เกิน60มันมีอยู่แล้วถ้าคุณไม่พลาดและคุณไม่เตรียมตัวอาจจะพลาดได้นะครับอย่างที่ผมพูดครับและเมื่อที่ผมพูดนะเฉพาะแค่นักศึกษามวลชนดุริยางค์ศิลปินและคีตศิลปินเท่านั้นนะครับในการสอบปฏิบัติ และมีคนถามแล้ววันไหนจะเป็นการสอบล่ะจึงบอกง่ายๆว่า เดี๋ยวรอคำสั่งก่อนเชื่อว่าจะมีความประกาศว่าจะสอบปฏิบัติตอนนี้เพราะย้ำครับการสอบปฏิบัติต้องใช้คนเยอะมากนะมีคนสอบปฏิบัติของนักศึกษามวลชนคีตศิลปินเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่นักศึกษามวลชนรวมแล้ว เกือบ200คนต้องใช้กรรมการหลายชุดเลยครับและต้องมีเวลาสอบจะสอบวันเดียวกันไม่ได้หรอกต้องให้ นักศึกษามวลชนสอบกันก่อนโดยมีกรรมการซึ่งแน่นอนครับต้องเป็นวันปกติเพราะต้องใช้กรรมการที่เป็นกรรมการของกรมประชาสัมพันธ์อาจจะเป็นวันอังคารวันพุธในอีก 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาในอนาคต 2-3 อาทิตย์ข้างหน้า ก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับคุณน่าจะมีคำสั่งและส่วนคนที่รอสัมภาษณ์ก็รอหลังจากที่ประกาศของนักสื่อสารมวลชนนักสอบปฏิบัติแล้วนั่นเองนะครับอันนี้คือภาพรวมผมชาติต้องเป็นอย่างนั้นนะไม่งั้นไม่ไหวหรอกถ้าสอบพร้อมกันเลยนักศึกษามวลชนจะลำบากมากเพราะว่าทั้งสอบปฏิบัติด้วยสอบสัมภาษณ์ด้วยตายแน่นอนครับสำคัญที่เขาอธิบายแหละเห็นไหมว่าต้องสอบผ่านก่อนเพราะสอบผ่านก็ต้องมีการตรวจข้อสอบก่อนนะฮะให้เข้าใจเลยรับรองว่าต้องสอบปฏิบัติก่อนเพื่อดูคะแนน60คะแนนให้เกินก่อนและค่อยไปสอบสัมภาษณ์พร้อมกันทุกคนที่ผ่านทั้งหมดนั่นเองนะครับเชื่อว่าประมาณ1เดือนนะครับแต่เนื่องจากกรมเรามีการสอบราชการคู่กันด้วยก็จะมีเหลื่อมล้ำกันอยู่แต่เชื่อว่าผมว่าไม่เกินเดือนครึ่งแน่นอนยังไงเตรียมตัวนะครับและถ้ามีโอกาสเดี๋ยวได้มาทำงานกรมประชาสัมพันธ์กันนั่นเองนะครับ ภาพรวมที่ผมเล่าที่ผมขยี้ที่ผมมาน่าจะพอเข้าใจนะครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากสรุปและเอามาคุยให้ฟัง อย่าลืมหลายคนพลาดหลายคนไม่เข้าใจ จึงอยากให้อ่านเอกสารให้ดีนะผมเลยเอาเอกสารที่คนถามเยอะมาแคปแล้วมาไล่ดูเห็นไหมไม่พลาดแน่นอนมันเป็นอย่างนี้จริงครับเฮ้ยทำไมก่อนต้องสอบไม่ใช่ครับก็หนังสือมันบอกงี้มันต้องเชื่อตามหนังสือไงผมเองก็ไม่เก่งอะไรนะแต่ผมเอาข้อมูลมา ส่งต่อมาไล่ไทม์ไลน์มาไล่เรื่อยให้เห็นเราจะได้เข้าใจและครั้งหน้าอาจจะเป็นแบบนี้ก็เช่นกันนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับยินดีกับที่ผ่านประมาณ100 200ประมาณสัก 400-500 ท่านที่ผ่านนะครับอย่าลืมนะคนที่ไม่สอบปฏิบัติก็เตรียมตัวเอกสารให้เรียบร้อยเตรียมเรื่องสัมภาษณ์คนสอบปฏิบัติเตรียมเรื่องเสียงเรื่องอะไรดีคนที่สอบศิลปินเรื่องจะเข้เรื่องพูดเรื่องร้องเอาให้เยอะนะครับอ่านคำอธิบายให้ดีนักเองนะครับผม ย้ำครับผมที่อยากบอกต่อมาแน่นอน ย้ำครับผม ผมจึงอยากมาส่งต่อที่ต้องให้เข้าใจครับย้ำครับพนักงานราชการราชการตำแหน่งเดียวกันจะมีการสอบคล้ายกันตัวแปรคือเมื่อมีภาคกกพแล้วถ้าคุณมีคุณสอบ ราชการได้พนักงานราชการก็ได้พอมาสอบแต่เมื่อคุณสอบพนักงานราชการได้ครับพอมาสอบราชการคุณสอบได้แน่นอนสำคัญคือคุณต้องมีภาคกกพให้ได้คุณถึงสอบราชการได้โอเคครับผม ผมจึงเอาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังว่าพนักงานราชการข้อดีไม่ต้องมีภาคกก็สอบได้ทุกคนเงินเดือนมากกว่าเพราะเงินเดือนตอนนี้ปริญญาตรีเกือบ 20,000 แล้วแต่ถ้าเป็น เอกคอมได้ 21,000แต่เรียกน้อยกว่าราชการครับย้ำที่ผมบอกผมตีให้ออกว่าถ้าเป็นพนักงานราชการนักสื่อสารผมให้30คน แต่มีสิทธิ์ถึงกว่านี้ถ้าหลายคนสอบราชการได้ด้วย โยกย้ายก็ลำบากกว่าครับโอกาสเติบโตที่จริงไม่มีเพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ถ้าเราไม่เปลี่ยนราชการแต่หัวหน้าเป็นได้เพราะคุณเป็นราชการพนักงานราชการคุณก็จะเป็นหัวหน้าของลูกจ้างนะครับแต่สุดท้ายคุณก็ต้องเป็นรองของราชการ และก็ต่อสัญญาทุก4ปีไม่ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับข้อดีราชการ ข้อเสียแล้วกัน ต้องมีภาคกถึงสอบได้ครับ แต่เรียกเยอะกว่ามากมายผมให้5เท่าได้เลย100กว่าก็เรียกหมด โยกย้ายได้เสมอครับจะเปลี่ยนตำแหน่งถ้าไม่ชอบนักศึกษาจะเป็นนักประชาสัมพันธ์จะเป็นนักจัดการก็ได้หมดถ้าคุณทำงานได้นั่นเองนะครับ เงินเดือนตันสูงกว่าครับผมจำไม่ง่ายปริญญาตรี พนักงานราชการตันประมาณ 40,000 ครับแต่ราชการวุฒิปริญญาตรีธรรมดาชำนาญงานชำนาญการจะได้มา 48,000 และไหลด้วยทุกวันนี้หลายคนไหลถึง 50,000 โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นชำนาญการพิเศษนั่นเคยนะครับ และก็เติบโตสุดท้ายครับคุณจะเป็น เชี่ยวชาญนะครับคุณจะเป็นการพิเศษนะครับชำนาญการพิเศษเป็นเชี่ยวชาญเป็นอต้นอสูงเป็นรองอธิบดีเป็นอธิบดีไปได้หมดตาม step ที่คุณทำได้นั่นคือข้อดีของราชการนะครับย้ำที่ผมพยายามส่งต่อนะครับหลายคนที่เป็นพนักงานราชการแล้วก็รอบนี้มีโอกาสสอบราชการตำแหน่งที่พนักงานราชการก็เลยว่างทำให้คนที่อยากเป็นพนักงานราชการมีโอกาสถึงเช่นกันแต่ควรสอบไปได้อยู่ระดับประมาณ 20-30 นะสำหรับนักศึกษามวลชนแต่ตำแหน่งอื่นก็เรียกไม่เยอะจริงๆนะครับผมอยากให้คุณวางแผนให้ดีครับถ้าชอบเรื่องเสียงชอบเรื่องการประชาสัมพันธ์นักสื่อสารมวลชนนักประชาสัมพันธ์ตอบโจทย์กว่าและเรียกเยอะกว่าเพราะกรมเราเป็นอย่างนี้นะครับแต่กรมอื่นล่ะราชการเยอะมากนักประชาสัมพันธ์มีแค่คน2คนไม่ควรสอบ อ่ะเห็นไหมครับกรมใดก็มีจุดเด่นจุดด้อยของการเรียกแตกต่างกันศึกษาให้ดีมีคนถามผมผมเล่าให้ฟังไปแล้วจึงมาสรุปในตอนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ อย่างที่ผมย้ำครับผมมาตั้งเป้าหมายเริ่มทำคุณถึงฝั่งแน่นอนการสอบมีต้นทุน อยากให้เตรียมตัวให้พร้อมเราจะคว้ามาได้เพราะเราเตรียมตัวดีไงเราอ่านข้อมูลย้อนหลังเรา และที่ผมสำคัญถ้าคุณยังคิดว่าสิ่งที่คุณทำยังไม่มีแรงพออย่าลืมคิดถึงคนที่มีบุญคุณกับคุณครับพ่อแม่ปู่ย่ายายส่งเราเรียนเขาอยากให้เราอะไรเหรออยากคุณมีความสุขมีประสบความสำเร็จมันความภาคภูมิใจให้คุณมั่นคงและอย่าลืมที่ผม เมื่อคุณทำได้เขาจะภูมิใจมากมายคุณก็จะภูมิใจมากมายเช่นกันครับผมย้ำนะครับทุกตำแหน่งมีความดีงามของมันจะเป็นลูกจ้างพนักงานราชการราชการก็ดีงามสำคัญถ้าเราชอบงานนั้นและต่อยอดและเลี้ยงดูครอบครัวได้มันคืองานที่ประเสริฐจริงๆนั่นเองครับ และเมื่อได้แล้วนะครับอย่าลืมองค์กรที่ทำให้คุณมีโอกาสได้ทำงานได้ดูครอบครัวอย่าลืมทำงานเพื่อองค์กรของเรากรมประชาสัมพันธ์ที่เราได้ทำงานกันด้วยนะครับ อย่างที่ผมย้ำนะครับถ้ามีอะไรที่ให้ผมช่วยได้ยินดีเสมอครับภูมิใจในความเป็นครูของผมและเป็นนักประชาสัมพันธ์ที่ผมตำแหน่งที่ครองอยู่และผมจะทำให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่ผมบอกครับก็ต้องให้เข้าใจว่างานเราช่วยคนได้มากมายโอกาสมากมายเจอคนมากมายงานก็สนุกมากมายเงินทองก็มากมายถ้าคุณเข้าใจเรื่องโซเชียลจึงอยากให้คุณเข้าใจว่ามาทำงานกรมประชาสัมพันธ์กันครับและสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ใน IT คุณจึงต้องรู้ทัน IT ครับและคุณจะเข้าใจคุณจะไม่พลาดและคุณจะต่อยอดเติบโตอย่างมากมายนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากส่งต่อครับผม ก็จบแล้วนะครับสำหรับตอนนี้เป็นไงบ้างครับภาพรวมของพนักงานราชการการสอบปฏิบัติการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์มันไม่ยากเกินไปครับแต่อย่างที่ผมบอกมองให้ออกว่าเราจุดแข็งคืออะไรจุดอ่อนคืออะไรอ่านคำอธิบายให้ดีว่าเขาจะสอบอะไรเตรียมตัวเสียงไม่ได้แต่คุณตัดต่อดีอะ เอาให้ยับแต่เสียงไปแก้เรื่องอ่านพลังการนำเสนอความมั่นใจการหน้ากล้องเจอเราใส่ให้ยับเขาให้ประเด็นไหนมาทำคลิปให้ดีทำอินโฟให้ดีเอามาเล่าย่อยให้ดีและแสดงตัวตนตัดคลิปให้สวยในเวลาที่เขาให้และโชว์ไปอย่างน้อยผมเชื่อเลยว่า100คะแนนคุณควรได้70บวกโอกาสที่คุณทำไว้ก็จะมีลุ้นครับแต่ถ้าคุณได้80บวกล่ะจากที่ข้อเขียนที่ได้80ขึ้นอีก สัมภาษณ์อีกล่ะคุณมีโอกาสมากมายที่อยู่ในต้นๆและอย่างที่บอกครับ ความฝันที่เป็นพนักงานราชการก็ถึงแต่ใครที่มีและก็พอแล้วอย่างที่บอกครับไปให้สุดเมื่อคุณทำตรงนี้ได้เชื่อได้เลยว่าคุณจะสอบราชการได้แน่นอนใกล้แล้วนะครับมันประกาศสมัคร25และถึง17กรกฎาคมนี้สำหรับราชการแล้วก็ใกล้จะสอบอีกเช่นกันอีกประมาณ 2-3 เดือนสุดท้ายบางคนได้เป็นพนักงานราชการเป็นราชการเลยโอ้จริงๆครับหลายคนเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะอะไรเกิดจากฟุกไม่ใช่ครับมันเกิดจากการเตรียมตัวมันเกิดจากที่คุณเตรียมตัวมาทั้งชีวิตหรือหลายปีหลายที่คุณศึกษามานั่นแหละครับจงเชื่อในความพยายามศึกษาลงมือทำทำให้ง่ายทำให้ได้ทุกวันทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงฝั่งแต่อย่าลืมต้องมองให้ออกนะว่าที่นั่นต้องการอะไรแล้วคุณมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรแก้จุด อ่อนเสริมจุดแข็งไปนำเสนอให้ได้ แล้วคุณจะถึงฝั่งอย่างแน่นอนครับ สิ่งใดที่ทำให้คุณได้นั้นก็คือข้อมูลซึ่งข้อมูลทั้งหมดอยู่ใน IT จริงๆครับ ผมจึงนำเรื่องราวข้อมูลที่ดีและเข้าใจมามัดรวมมาย่อยมารวบรวม มาส่งต่อให้คุณอย่างแน่นอนนั่นแหละครับ คือรายการของผมรายการรู้ทันไอทีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับสำหรับตอนนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ